안녕하세요 สวัสดีทุกๆคนครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกาหลี Everyday และนี่คือเกาหลี สี่ นาที รายการที่จะพาทุกๆคนไปรู้จักกับเรื่องราวต่างๆของประเทศเกาหลีในเวลาเพียง สี่ นาทีครับ สำหรับเกาหลี สี่ นาที episode นี้นะครับผมมีคำถามมาถามเพื่อนๆกันนะ ทราบกันไหมครับผมว่าสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการชมพระอาทิตย์แรกของเกาหลีอยู่ที่ไหนครับผมนี่หลายๆคนเห็นชื่อแล้วก็ต้องตอบว่าเป็นที่นี่ใช่ไหมครับถูกต้องแล้วครับผมวันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับสถานที่แห่งนี้กันนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นสถานที่สำหรับชมพระอาทิตย์ช่วงวันปีใหม่อย่างแท้จริงเลยนะครับผมถือว่าเป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากๆสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างเรานะครับผมรวมถึงสถานที่แห่งนี้ยังมีประภาคารที่ได้ชื่อว่าสูงที่สุดในเกาหลีอีกด้วยนะครับสถานที่แห่งนี้ก็คือจัตุรัสโฮมิกอตนั่นเองนะครับหรือว่า Homigot Sunrise Square นั่นเองครับผม โดยจัตุรัสโฮมิกอตนี้นะครับผมหรือเรียกสั้นๆว่าโฮมิกอตนะก็จะเป็นสถานที่ที่ตั้งอยู่ปลายด้านตะวันออกของคาบสมุทรเกาหลีนะครับผมตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองโพฮังจังหวัดคยองซังบุกโดนั่นเองนะครับซึ่งถ้าประเทศเกาหลีเป็นเสือนะตำแหน่งที่ตั้งของโฮมิกอตนั้นนะครับผมก็เปรียบได้เหมือนเป็นหางเสือของประเทศเกาหลีตามชื่อเรียกเลยนะครับโดยโฮมิกอตนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นสถานที่หลักสำหรับจัดงานวันขึ้นปีใหม่ของเมืองโพฮังนะครับผมซึ่งมีชื่อเรียกว่าเป็นเทศกาลพระอาทิตย์ขึ้นโฮมิกอตนั่นเองนะครับที่จะจัดขึ้นเนี่ยในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมของทุกปีเลยทีเดียวครับซึ่งที่โฮมิกอตแห่งนี้นะครับผมก็จะถือว่าเป็นสถานที่แรกนะครับผมที่เราจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นในวันปีใหม่ของเกาหลีนั่นเองนะครับผมโดยทำให้ในแต่ละปีเนี่ยมีผู้คนหลายพันคนนะครับผมมาเข้าร่วมเทศกาลนี้เพื่อชมพระอาทิตย์ขึ้นแห่งปีนะครับผมโดยภายในงานเทศกาลเนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยได้ร่วมสนุกกันนะครับผมก็อย่างเช่นการแสดงดนตรีตามท้องถนนนะการตกแต่งกระดาษเกาหลีหรือว่าฮันจิครับผมการทำว่าวนะครับเป็นต้นนะซึ่งไฮไลท์อยู่ที่การกินต๊อกกุกนั่นเองนะครับผมหรือว่าภาษาไทยก็คือซุปเค้กข้าวเนาะซึ่งก็จะมีการทำต๊อกกุกเนี่ยสำหรับคนเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น คน หนึ่งหมื่น ชิ้นเลยทีเดียวเพื่อให้ทุกคนที่มาร่วมงานเนี่ยได้รับประทานต๊อกกุกกันในวันปีใหม่นะครับและก็นอกจากนี้นะนอกจากงานเทศกาลชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับผมโฮมิกอตเนี่ยก็ยังมีไฮไลท์ที่น่าสนใจอย่าง Hands of Harmony นะหรือว่ามือแห่งความสามัคคีนั่นเองซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองโพฮังเลยก็ว่าได้นะครับผมตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งโฮมิกอตนะปลายสุดของอ่าวยองอิลเมืองโพฮังนะครับซึ่งสร้างขึ้นในเดือนธันวาคมคศหนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ มีลักษณะเป็นมือโผล่ขึ้นมาทำจากทองสำริดจำนวนสองข้างนะครับ โดยมือข้างซ้ายเนี่ยโผล่ขึ้นมาบนบกความสูง ห้าจุดห้า เมตร ส่วนมือข้างขวาเนี่ยโผล่ขึ้นมาจากทะเลมีความสูง แปดจุดห้า เมตรนะครับ เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการถ่ายรูปเป็นอย่างมากเลยนะครับ อีกทั้งแสงจากพระอาทิตย์ขึ้นที่ตกกระทบบนมือนะครับผมทำให้แต่ละช่วงเวลาเนี่ยก็จะได้สภาพแสงสีที่แตกต่างกันออกไปครับ และก็อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจอย่างที่บอกไปก็คือ Homigot Lighthouse นะครับผมหรือว่าประภาคาร Homigot นั่นเอง ซึ่งเป็นประภาคารที่สูงที่สุดในเกาหลีเลยนะครับ มีความสูงเนี่ย ยี่สิบหกจุดสี่ เมตร หรือว่า แปดสิบเจ็ด ฟุตนะครับผมสร้างขึ้นเนี่ยตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสาม เลยนะ โดยใช้เพียงอิฐเท่านั้นนะครับผมมีลักษณะเนี่ยเป็นกรวยคว่ำนะ ฐานด้านล่างจะกว้างนะครับผมแล้วก็จะค่อยๆแคบเมื่อสูงขึ้นไป ภายในนะครับผมก็จะมี หก ชั้น แล้วก็มีเพดานแต่ละบานเนี่ยประทับไปด้วยต้นแพรเพื่อเป็นเกียรติแก่ราชวงศ์โชซอนนั่นเองครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับผมที่สำคัญของเมืองโพฮังนะ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปเมืองโพฮังในช่วงวันขึ้นปีใหม่นะครับผมก็ที่นี่เลยนะ Homigot Sunrise Square นั่นเองครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเกาหลี สี่ นาที อี พี นี้ครับ ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับเกาหลี สามารถติดตามเกาหลี Everyday ได้ทั้งทาง Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram TikTok รวมถึง Podcast อีกหลากหลายช่องทางครับ